นครวัดถือได้ว่าเป็นศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของประเทศกัมพูชาที่หลายคนทั่วโลกต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดของกัมพูชาเทวสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกภาพแกะสลักนางอัปสรที่โด่งดังไปทั่วโลก รวมไปถึงรายละเอียดส่วนประกอบต่างๆของปราสาทที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมของโบราณแสดงให้เห็นถึงอารยธรรมและความเจริญของมนุษย์ในสมัยนั้น ในอดีตนครวัดถูกสร้างขึ้นเมื่อ แปดร้อย ปีในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองในช่วงต้นคริสตวรรษที่ สิบสอง ผู้ครองอาณาจักรขอม มันถูกสร้างขึ้นตามความเชื่อทางศาสนาของผู้สร้างในขณะนั้นและการก่อสร้างค่อนข้างกินเวลานานทำให้นครวัดได้รับอิทธิพลจากศาสนาที่มีความเชื่อถึงสองศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาฮินดูและเปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธในตอนท้าย ภายหลังจากสิ้นรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่แปดอาณาจักรขอมก็เริ่มเสื่อมถอยลงและล่มสลายไปในราวปี สองพันเก้าสิบเก้า ปราสาทต่างๆถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างผืนป่าเข้ากลืนกินไปเป็นเวลานานเกือบ ห้าร้อย ปีจนในปี สองพันสี่ร้อยสี่ นักสำรวจชาวฝรั่งเศสชื่อนายองรีมูโอ ซึ่งเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาศึกษาพันธุ์พืชเมืองร้อนในแถบประเทศไทย ลาว กัมพูชา ที่นี่เขาได้รับการบอกเล่าจากมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสด้วยกันว่า อีกฟากหนึ่งของทะเลสาบในเมืองเสียมเรียบมีซากโบราณสถานซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ นายองรีจึงได้บุกเข้าไปสำรวจในป่าทึบและได้พบกับปราสาทนครวัดเป็นแห่งแรก หลังจากที่ฝรั่งเศสได้บุกกัมพูชาและยึดเป็นเมืองขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยหก ก็เริ่มมีนักโบราณคดี นักประวัติศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญงานศิลปะ สถาปนิก วิศวกร เดินทางเข้ามาดูมาศึกษาและสำรวจนครวัดจนเป็นที่หลายคนทั่วโลกต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีมาถึงทุกวันนี้ และปัจจุบันนครวัดก็ได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง การสร้างปราสาทรูปแบบนี้สื่อถึงเขาพระสุเมรุ ซึ่งตามความเชื่อนั้นเขาพระสุเมรุเป็นสถานที่ที่สถิตของเทพและเทวดาในศาสนาฮินดู ด้านนอกมีคูน้ำและกำแพงล้อมรอบโดยตัวปราสาทประกอบด้วยระเบียงคดสี่เหลี่ยมที่มีภาพสลักทั้งหมดสามชั้นแต่ละชั้นตั้งอยู่สูงกว่าชั้นล่างตรงกลางของปราสาทคือพระปรางที่มีทั้งหมดห้ายอด นครวัด จึงมีความแตกต่างจากปราสาทในพระนครปราสาทอื่นๆตัวปราสาทมีขนาดใหญ่ถึง สองแสน ตารางเมตรมีความสูง หกสิบห้า เมตรยาว หนึ่งร้อย เมตรกว้าง แปดสิบ เมตร มีคูน้ำกว้างถึง สองร้อย เมตรกำแพงด้านนอกยาวด้านละ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรและมีคูน้ำล้อมรอบปัตยกรรมที่โดดเด่นที่งดงามที่สุดภายในตัวปราสาท หินที่สร้างขึ้นเป็นหินที่ชักลากมาจากเขาพนมกุเลน ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร โดยใช้หินกว่า หก ล้านลูกบาศก์เมตร ใช้แรงงานช้างกว่า สี่หมื่น เชือก แรงงานคนนับแสนคน ขนหินและชักลาก กำแพงชั้นนอกมีความยาวกว่า แปดร้อย เมตร มีงานแกะสลักเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง และรูปแกะสลักนางอัปสรอีก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นาง ซึ่งทั้งหมดมีทรงผมแต่งกายที่ไม่ซ้ำกัน ซุ้มประตูทางเข้ามีหินไทรแกะสลักรูปพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร อยู่บนยอดทั้งสี่ทิศ สะพานหินสลักขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นเพื่อข้ามคูเมือง สองข้างของสะพานมีรูปประติมากรรมลอยตัว หินแกะสลักของเทวดาและยักษ์ ห้าสิบสี่ องค์ ด้านข้างของกรอบประตูจะเป็นประติมากรรมลอยตัวพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียร มันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ และประทับใจเมื่อทุกคนที่ต้องผ่านซุ้มประตูนี้เข้าไป ประตูเมืองด้านทิศตะวันออกที่มีชื่อเรียกว่าประตูชัยเป็นจุดแวะถ่ายภาพที่ดีอีกจุดหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้ธรรมชาติอันสวยงาม ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ ทำเราจะได้สัมผัสกับความเก่าแก่ของศิลปะโบราณ และความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ปราสาทตาพรหม ปราสาทตาพรหมสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ในศาสนาพุทธนิกายมหายาน ถือเป็นวัดประจำพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่พระมารดา เป็นวัดในพระพุทธศาสนาที่ใหญ่มาก มีรูปแบบโดยรวมไม่ทำเป็นชั้นลอหลั่นกัน มีชื่อเดิมว่าปราสาทชวิหาร เป็นปราสาทหินในยุคท้ายๆของอาณาจักรขอม ลักษณะเด่นของปราสาทคือ มีต้นไม้ใหญ่ต้นสะปงหรือต้นสำโรงขึ้นคลุมตัวปราสาทเป็นจำนวนมาก ปราสาทบายน เป็นปราสาทหลวงประจำรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ถูกสร้างขึ้นโดยการนำเอาหินมาวางซ้อนๆกันขึ้นเป็นรูปร่าง แม้จะเป็นปราสาทที่ไม่ใหญ่โตเท่ากับนครวัด แต่มีความแปลกและดูลี้ลับ มีพระพักตร์ของอวโลกิเตศวร ที่ทอดมองลงมาจากยอดปราสาททั้ง ห้าสิบสี่ ยอด รวมแล้วถึง สองร้อยสิบหก หน้า หากขึ้นไปอยู่ภายในปราสาทนี้ ไม่ว่ามุมไหน ก็หาได้รอดหลุดพ้นจากสายตาเหล่านี้ไปได้ ปรางปราสาทบายนทั้ง ห้าสิบสี่ ปราง ถูกสลักเป็นภาพพระพักตร์ของอวโลกิเตศวร ผินพระพักตร์ออกไปทั้งสี่ทิศ ทอดสายตามองลงมาเบื้องล่าง เพื่อสอดส่องดูแลทุกสุขของเหล่าพสกนิกรของพระองค์ให้อยู่อาศัยด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ทุกพระพักตร์มีรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา กรุณา ปัจจุบันจำนวนใบหน้าหลงเหลืออยู่ไม่ถึงจำนวน สองร้อยสิบหก หน้าแล้ว เนื่องจากได้สึกกร่อนพังทลายลงไปเป็นจำนวนหนึ่ง ตามระเบียงคอตชั้นนอก มีภาพสลักนูนต่ำของเหล่านางอัปสรกำลังไร่รำ ผนังด้านทิศตะวันออกมีภาพขบวนทหาร และแม่ทัพนายกองของขบวนทัพพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ปราสาทบาปวน อันเป็นปราสาทแรกที่ถูกสร้างขึ้นในกลุ่มปราสาทบายน มีสะพานหินยกระดับเป็นทางเดินทอดยาวเข้าสู่ตัวปราสาท ปราสาทบาปวนเป็นปราสาทที่มียอดสูง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ยอดปราสาทเคลือบด้วยทองสำริด มีบันไดขึ้นไปสู่ด้านบนของปราสาทได้ ถัดจากปราสาทบาปวนขึ้นไปทางทิศเหนือ คือปราสาทพิมาน อากาศตัวปราสาทสร้างเป็นชั้นๆ ซ้อนกันสามชั้น แบบพีระมิดด้วยศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความสูง สิบสอง เมตร มีบันไดลาดชันเชื่อมโยง ขั้นบนสุดเป็นตัวปราสาท สร้างด้วยหินทรายตามตำนานเล่าว่าปราสาทนี้ พระมหากษัตริย์ต้องเสด็จไปบรรทมกับนางนาคเก้าเศียร ที่แปลงกายเป็นสาวงาม หากไม่ไปบรรทมหรือนางนาคไม่ปรากฏตัว หมายความว่าประเทศจะเสื่อมสลายลง ลานช้าง ตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองนครธม หันหน้าเข้าสู่ลานกว้างที่เรียกว่าสนามหลวง ลักษณะเป็นระเบียงยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร สูงจากพื้น สาม เมตร ผนังฐานพลับพลาสร้างด้วยหินสลักเป็นรูปช้างและครุฑฟา พื้นพลับพลาเป็นหิน ตั้งอยู่ด้านหน้าประตูพระราชวัง มีมุกยื่นออกมาทั้งสองด้าน จุดประสงค์ของการสร้างลานช้าง ก็เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับพระมหากษัตริย์นั่งทอดพระเนตรการสวนสนาม การซ้อมรบ และการเฉลิมฉลองต่างๆ ตลอดจนการต้อนรับพระราชอาคันตุกะ ลานพระเจ้าขี้เรื้อน ลานจะเป็นส่วนต่อเนื่องจากลานช้างใน ส่วนต่อจากพลับพลาตรงนี้จะเป็นกำแพงสองชั้น ตามกำแพงจะเป็นรูปแกะสลักนางอัปสรและนาคที่ได้ชื่อว่า ลานพระเจ้าขี้เรื้อน อาจเป็นเพราะรูปนางอัปสรที่แกะสลักนั้นมีริ้วรอยตะปุ่มตะป่ำเต็มตัว หรือบ้างก็ว่าในยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มีโรคเรื้อนระบาด พวกช่างจึงได้สลักรูปพวกนางอัปสรเป็นโรคเรื้อนเอาไว้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ